วันนี้ตรงกับวันที่ 19 มกราคม ปี 2568 นี่ก็เป็นบ้านที่อาตมาภาพมีความตั้งใจสูงปรุงใจสวย ที่จะสร้างให้พระในบ้าน ซึ่งเป็นผู้มีคุณธรรมแห่งชีวิต นั่นคือท่านมีพรหมวิหารสี่ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา และก็พระคุณที่ล้ำค่าต่ออาตมาภาพ อาตมาภาพก็มีความตั้งใจอยากจะสร้างบ้านให้พ่ออยู่ ผูกอู่ให้พ่อนอน แล้วก็หาหมอนให้พ่อหนุน เหตุผลที่สร้างบ้านตรงนี้ญาติโยมทั้งหลาย เนื่องจากว่าที่ญาติโยมได้เห็นหลังแรก นั่นเป็นการสร้างตามมีตามเกิด พอมีเงินเราก็สร้างไปเรื่อย ทีนี้ก็ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีงูนะ ซึ่งเป็นงูเห่า ก็ได้เข้ามาป้วนเปี้ยนหลายรอบแล้วก็หลายตัว แต่ก่อนเขายังไม่ปลูกอ้อยนะ สมัยก่อนเขาจะทำนา แต่พอมาหลังๆ นี้เขามาปลูกอ้อย พอปลูกอ้อยเสร็จแล้วงูก็เข้าไปอยู่ในป่าอ้อย พออยู่ป่าอ้อยเสร็จแล้ว เวลาที่เขาใส่ยา ฉีดยาอ้อยนะ งูเขาก็หนีออกจากป่าอ้อยมา ก็จะมาป้วนเปี้ยนอยู่ที่หลังเก่า เกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อโยมพ่อโยมแม่ อาตมาภาพก็ห่วงตรงนี้มาก บางทีก็นอนคิดอยู่แทบทุกคืนนะ ก็เลยอยากจะสร้างบ้านหลังใหม่ให้สูงขึ้น ต่อมาก็มีคุณโยมพี่สิรินทิพย์นกแสง ซึ่งเป็นผู้จุดประกายสายบุญ ท่านก็สงสารนะ ท่านก็มาวางรากฐานให้นะ ก็มีการวางรากฐานแล้วก็ตั้งเสาขึ้นมานะ ลุงหลอด แล้วก็สายบุญ พอตั้งเสามาปีนั้นจำได้ว่า 2562 ทีนี้เราก็ตั้งใจว่านะ ครอบครัวเราก็จะทำนาแล้วก็ขายข้าว ค่อยๆ สร้างไปตามมีตามเกิด เหมือนกับจอมปลวก เหมือนกับรังผึ้ง ค่อยๆ สร้างไป ค่อยๆ ทำรังไป แต่ว่าต่อมานะ การเงินก็ขัดเขิน เกินที่จะบรรยายนะ และแล้วก็มาถึงปี 2567 ปลายปีนะ เราก็ได้เริ่มสร้างขึ้นมา เดี๋ยวก็จะนำไปดูเนาะ ด้านใน
ครับผม
ลุงหลอดเดินนำหน้าไป เดินนำหน้าเป็น เดินนำหน้าเนาะ ก็ตั้งใจว่าจะสร้าง นะตั้งใจว่าจะสร้างให้สำเร็จเร็วๆเลยโยมแต่ว่าที่ผ่านมาก็ปัจจัยเงินทองไม่มี ก็เลยปีนี้คุยกับโยมพ่อโยมแม่ว่าเราต้องสร้างหลังคาขึ้นก่อน ต่อมาพอสร้างหลังคา คิดว่าคงจะพักเอาไว้ก่อนแต่ว่าอยู่ๆก็ต้องขอกล่าวถึงบุคคลสำคัญนะก็คือคุณโยมแม่นงลักษณ์สายยศหรือว่าคุณโยมแม่ต๋องเป็นคนจุดประกายจุดประทีปจุดแสงสว่าง คือเหมือนกับเติมพลังนะลุงหลอดเติมพลังให้อาตมาเติมพลังให้กับโยมพ่อโยมแม่มีความหวัง แล้วท่านก็มาเป็นเจ้าภาพหลังคาเป็นเจ้าภาพก่อฉาบเป็นเจ้าภาพหลายอย่างขาดเขินอะไรก็ขอให้บอกแม่นะเราก็โอ้เกรงใจมากนะแล้วก็คุณโยมพ่อผู้พันทัวดุลแม่ปัญจรัตน์แก่นโพท่านก็โอนปัจจัยมาอีกนะก็ให้มาซื้ออิฐบล็อก 8,000 บาทนะเดี๋ยวเรื่องของญาติโยมที่ท่านได้ร่วมอนุโมทนาปัจจัยมาตรงนี้อาตมาภาพเองก็จะได้ประกาศบอกทีหลังเนาะแต่วันนี้มาดูความสำเร็จก่อนนะโยมเนาะลุงหลอดเดี๋ยวนำเป็นบุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งนะลุงหลอดนี่มาด้วยใจแกไม่เอาตังค์เดี๋ยวเรื่องลุงหลอดเดี๋ยวอาตมาภาพก็จะคุยให้ฟังตรงนี้ลุงหลอดชี้ตรงนี้หน่อยตรงนี้อาตมาภาพตั้งใจนะว่าจะทำเป็นป้ายแกะสลักหินอ่อนนะคนที่เป็นเจ้าภาพเพราะว่าเราจะต้องก่อนเราจะเข้าบ้านออกบ้านสายตาเราเนี่ยเหลือบมองไปเห็นนี่คือชื่อของบุคคลที่เขาได้มีจิตเมตตาสร้างบ้านให้เราอยู่นะคือความกตัญญูนี่เราจะต้องคือต้องอยู่ในใจเราตลอดไปตรงนี้ตั้งใจว่าจะทำเป็นหินอ่อนเป็นชื่อเจ้าภาพนะเป็นชื่อเจ้าภาพทีนี้มาดูด้านนอกก่อนโยมด้านนอกนะลุงหลอดไปชี้ให้ดูนั่งให้ดูก่อนลุงหลอดนี่ก็เป็นที่นั่งนั่งตรงนี้ลุงหลอดนั่งตรงนี้นั่งอันนี้เป็นที่นั่งสำหรับเวลาโยมพ่อโยมแม่นะออกมานั่งคุยแม่ก็นั่งกินหมากญาติโยมทั้งหลายที่เข้าไปใครมาก็ได้มานั่งต้อนรับเขาตรงนี้เนาะตรงนี้ก็เหมาะในการนั่งเล่นนะแล้วก็บรรยากาศก็เย็นสบายดีนะ นี่ลุงหลอดได้นั่งให้ดูนะลุงหลอด นี่ก็หน้าต่างนี่เป็นของโยมแม่ต๋องนี่ลุงหลอด นี่ของโยมแม่ต๋องเด้อ โอเคโอเค โยมหลอด หน้าต่างที่ ยังไม่แกะ พลาสติกออก เขาเป็นสติกเกอร์เนาะโยมหลอดเนาะ ยังไม่แกะออกเนื่องจากว่าเขาปิดไว้กันคือช่วงทาสี เสร็จเขาก็จึงแกะออกได้ก็จะเป็นสีดำขอบเป็นสีดำอันนี้ก็เป็นประตูของคุณโยมแม่นงลักษณ์สายยศโยมแม่ต๋อง นี่ เป็นไม้สนเมื่อวานนี้ก็เป็น ลุงอ้วนซึ่งถือว่าเป็นคนที่เก่งเกี่ยวกับเรื่องการตั้งประตูวงกบหน้าต่างอะไรแกชำนาญตรงนี้มามากแต่ก่อนแกทำงานตรงนี้มาโดยตรงแต่นี้แกอายุมากแกรู้ว่าพระ กำลังสร้างบ้านให้พ่อแกมาเองเลยนะ แกเอากบตัวใหญ่เอาชุดอะไรมาทุกอย่างก็มาทำด้วยใจของแกนะแกมาฟรีมาตั้งใจมาทำให้เลยอ่ะเดี๋ยวนำไปดูด้านในเนาะลุงหลอดเนาะนี่กว่าจะ เสร็จบ้านกว่าจะได้ ก่อฉาบเสร็จเนาะอันนี้ก็เป็น
ด้านใน
ด้านในที่หลวงพ่อท่านเจิมเอาไว้ นะในวัน ดูด้านในเนาะลุงหลอดนี่ด้านใน นี่ก็เป็นประตูของคุณโยมแม่นงรักสายยศโยมแม่ต๋องนะลุงหลอดนะ นี่ เป็นประตูของคุณโยมแม่ นงรักสายยศโยมแม่ต๋องอันนี้คือให้เห็นว่าขอบหน้าต่าง ก็จะติดสติกเกอร์อยู่เขาก็เก็บเอาไว้ ให้เวลาเก็บงานสีแล้วก็จะลอกสติกเกอร์ออกอันนี้ภายในนะโยมเนาะภายในเสร็จแล้ว ดูด้านในห้องที่โยมพ่อจะได้นอน ตรงนี้เป็นยังไงโยมหลอดนี่เป็นห้องนอนของแกนะพ่อได้นอนบ้าน หลังดีแล้วคือชีวิตของพ่อนี่แกนอนแต่กับกระท่อมมาโดยตลอดหน้าต่าง นี่ลุงหลอดดีมากลุงหลอดเป็นพรีเซนเตอร์โอ้ดีมากเลยอ่ะมาทีนี้เป็นห้องพ่อ ทีนี้ตรงนี้นะลุงหลอดให้ลุงหลอดได้เดินมาดูตรงนี้สักหน่อยไอ้ด้านนี้ไม่เป็นอีกห้องหนึ่งแต่เราไม่ก่อทึบ เราปล่อยโล่ง <coughs> อันนี้ก็เป็นหน้าต่างตรงนี้ก็ให้ลุงหลอดมาชี้ตรงนี้ ตรงนี้ ด้านนี้นี่โยมอาตมาเนี่ยตั้งใจว่าจะ เนี่ยด้านนี้นะตั้งใจว่าจะ ตั้งโต๊ะหมู่บูชา เป็นหมู่เก้าซึ่งเรามีแล้วเป็นโต๊ะหมู่บูชาของเราอาตมาภาพเคย โยมแม่กับอาตมาภาพเคยซื้อเอาไว้ นะ พอเสร็จหลังนี้เสร็จเรียบร้อยก็จะตั้งโต๊ะหมู่บูชาตรงนี้แล้วก็จะหันหน้าหรือว่าหันพระพักตร์ไปทางตะวันออกนะ แล้วโยมแม่อาตมาก็จะนอนอยู่ห้องนี้แหละก็จะเป็นห้องพระนี้แหละแต่ว่า ไม่ใช่ห้องอาตมาคือห้องพระคือห้องสวดมนต์ห้องโต๊ะหมู่บูชามีองค์พระพุทธรูปมีหลวงปู่ครูบาอาจารย์ก็จะมาตั้งตรงนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นที่โล่งเป็นที่โล่งนี่โยมนี่คือด้านในที่ พวกเราได้ร่วมกันสร้าง นะร่วมกันสร้าง นะก็ รายละเอียดอาตมายังไม่เก็บรายละเอียดเช่นการ ยิงซิลิโคนนะรายละเอียดเดี๋ยวอาตมาภาพก็จะยิงเองนี่หน้าต่างของคุณโยมแม่ตองประตูของคุณโยมแม่ตองหลังคาทุกอย่างเลย นะโยมหลอดนี่คุณโยมแม่นงรักสายยศแล้วก็จะมีเจ้าภาพหลายท่านแหละเดี๋ยวอาตมาภาพจะได้ ไปนั่ง แล้วก็จะได้อนุโมทนาเดี๋ยวโยมพ่อโยมแม่ของอาตมาภาพก็จะได้กล่าวขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านทุกคน นะก็ได้นำพาให้ท่านทั้งหลายได้มาเห็น ว่า เสร็จเรียบร้อยจากการ ก่อฉาบโอ้แล้วก็มาถึงวันนี้เป็นไงลุงหลอดเหนื่อยไหมลุงหลอดเหนื่อยไหม
โอ้งานวันนี้เสร็จประมาณ90% แล้วครับผม
90% นะ
ครับ 90%
ถาม โยมหลอดเหนื่อยไหมมาช่วยงานเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยผมไม่
ไม่เหนื่อย
เจ็บไม่เจ็บไม่ป่วยเลยรับสบายเลยผม
รับสบายนะลุงหลอดมาช่วยก็ตั้งใจมาช่วยฟรีหรือว่ามีใครบังคับไหมหรือว่ามาด้วยใจเลย
ผมมาก็ด้วยความเคารพของพระอาจารย์นะพระอาจารย์มี ครับพระอาจารย์ดี ดีมากเลยครับพระอาจารย์ไม่ถือ ไม่จับเงินจับทรัพย์จับทองเลย
โยมหลอดก็มาช่วยดีมากนะมาช่วยดีมาก ตอนนี้เราให้โยมดูบรรยากาศด้วยไหมโยมหลอดว่าด้านหลังเป็นทุ่งนาไม่ต้องเปิดก็ได้โยมหลอดมองเห็นอยู่นี่โยมด้านหลังนะด้านหลังของบ้านพอเราเปิดหน้าต่างปั๊บเนี่ยพอเปิดหน้าต่างนะก็จะเห็นเป็นทุ่งนาประมาณนี้ นะเป็นบรรยากาศที่ดีมากเป็นบรรยากาศแบบท้องทุ่ง เหมาะกับการอยู่แล้วปฏิบัติไปดีกว่านะปฏิบัติต้นไม้ก็ เราก็อย่าไป ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมายเนาะ
ครับผม
น้ำหยด น้ำหยดก็หยดไปแล้วก็เน้นปฏิบัติดีกว่าอยู่ตรงนี้มันเหมาะมันเงียบเราแค่อยู่รอ วันที่เราจะต้องกลับบ้านเก่าเนาะเราก็อยู่ปฏิบัติไปอันนี้เป็นบรรยากาศนะเห็นเป็นทุ่งนา นะโยมหลอดมาตัวนี้อากาศดีไหมโยมลุงหลอด
โอ้โหบรรยากาศ
ดีมากเนาะ
เงียบ
แล้วหน้
เงียบสงบดี
าบ้านนี่ก็มีห้วยอีกเนาะมีห้วยมีน้ำใช้ฟรีลุงหลอด
โอ้มี
น้ำไฟ แม่ต๋องเป็นเจ้าภา
นี่
พไฟนะ ไฟนี่เขาโจรเข้ามาขโมย แบตเตอรี่พ่อไป แม่ต๋องซื้อแบตเตอรี่ให้พ่อใหม่ โอ้โห ไฟสว่างไสวเลยเนาะลุงหลอดเนาะ
โอ้โห
สว่างด้านหลังก็
ออกได้แล้วนะ
ใช่ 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 ไฟนี่สามารถใช้สว่านใช้อะไรได้สบายเลย แล้วก็กลางคืนนี่ก็สว่างเต็มหน้าบ้านเลยเนาะ
ครับ
ฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับท่านผู้เป็นเจ้าภาพเบื้องต้นก่อน เดี๋ยวอาตมาภาพก็จะได้ให้โยมพ่อโยมแม่นะ วันนี้โยมแม่บอกว่าจะขอพักสักวันหนึ่งจะไปซักผ้านะ แล้วก็โยมพ่อก็เก็บของบางส่วน เดี๋ยวพอถึงเวลาก็จะต้องให้ท่านมาขอบคุณเจ้าภาพ แล้วก็อาตมาภาพก็จะกรวดน้ำให้เจ้าภาพอีกทีหนึ่งเนาะ เอาลุงหลอดอนุโมทนาเจ้าภาพสักหน่อยดู
ขอให้ท่านที่เป็น
เจ้าภาพสายบุญเนาะ
เป็นสายบุญนะครับ ขอให้ท่านมีอายุมั่นขวัญยืน ขอให้มียศมีลาภ มีเงินมีทองนะครับ
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ